บรรดาผู้ประท้วงค่ะที่ออกมาเดินขบวนเรียกร้องให้มีการถอดถอนประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้ได้รับมากกว่ากำลังใจเพราะว่าตอนนี้พวกเขาได้รับทั้งกาแฟแล้วก็อาหารฟรีจากผู้คนที่ใช้แอปพลิเคชัน Delivery สั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มล่วงหน้าเอาไว้เพื่อที่จะสนับสนุนผู้ชุมนุมที่มาปักหลักเคลื่อนไหวอยู่ด้านนอกอาคารรัฐสภาในกรุงโซลเมืองหลวงของเกาหลีใต้ท่ามกลางอากาศที่เย็นจัดค่ะ การประกาศกฎอัยการศึกของประธานาธิบดียุนสร้างความโกรธแค้นให้กับประชาชน พวกเขาพากันมาลงถนนนะคะเรียกร้องให้มีการถอดถอนผู้นำรายนี้ซึ่งกำลังจะเผชิญกับการลงมติถอดถอนรอบที่2ในวันนี้เอง คังมียอนเจ้าของร้านกาแฟ Royal Host ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับรัฐสภาบอกว่าคำสั่งซื้อในช่วงนี้พุ่งสูงเลยค่ะโดยตอนแรกมีออเดอร์อเมริกาโน่ร้อน20 แก้วลาเต้ร้อน20 แก้วทาร์ตไข่อีก10 ชิ้นแต่ตอนนี้คำสั่งซื้อแบบที่มีคนจ่ายเงินล่วงหน้าแล้วอยู่ที่100 แก้วนะคะและสำหรับการชุมนุม รอบนี้ทางร้านได้รับออเดอร์อเมริกาโน่สูงถึง 1,000 แก้วซึ่งทั้งหมดก็ถูกจ่ายเงินไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน โดยโพสต์บน X ค่ะจะคอยแชร์ชื่อร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟที่มีผู้คนนะคะสั่งเอาไว้ล่วงหน้าซึ่งผู้ประท้วงสามารถที่จะไปตามร้านเหล่านี้ไปรับเครื่องดื่มหรือว่าของว่างได้ฟรีโดยระบุชื่อที่ใช้ชำระเงินขณะที่บางร้านรวมถึงร้านที่ชื่อว่าคังนะคะร้านนี้ถึงขั้นว่ามีคนเอากาแฟใส่รถเข็นไปส่งเครื่องดื่มที่ม็อบด้วยตัวเขาเองค่ะ สำหรับระบบการชำระเงินล่วงหน้าได้เปลี่ยนธุรกิจในท้องถิ่นให้กลายมาเป็นศูนย์กลางของการเคลื่อนไหวซึ่งเครื่องดื่มร้อนแล้วก็ของว่างแต่ละชนิดก็กลายมาเป็นสัญลักษณ์นะคะของความสามัคคีทางการเมืองของผู้คนในเกาหลีใต้ณขณะนี้ค่ะ